สวัสดีครับ สวัสดีครับเซียนขอนแก่นขอสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องนะครับ บี ที Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นนะครับมื้อนี้กะมาพ้อกันคือเก่านะครับสำหรับแนวทางของ หุ้นนอยรวมลาวดาวโจนส์ดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์ วี ไอ พี ด้วยครับพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ วางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวันนะครับพี่น้องวางครั้งเดียวเล่นได้เบิดมือนะครับ สามารถนำไปเล่นได้ทุกหุ้นทุกนอยนะครับ แต่ต้องเล่นอย่างมีสติ คำเตือนด้วยครับพี่น้องเด้อคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับพี่น้องครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับก็สิเน้นไปที่ลาวสตาร์เฉพาะกิจหน่อยมัดรวม ลาวดาวโจนส์ดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้นะครับวันที่ ยี่สิบ นะครับพี่น้องเดือนสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับอ่า อ่าเซียนขอนแก่นกับสิมาว่างให้พี่น้องคือเก่านะครับสำหรับหุ้นนอยรวมนะครับก่อนที่สิว่างแนวทางวันที่ ยี่สิบ เดือนสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นกับสิขอสรุปแนวทางนะครับวันที่ สิบเก้า เดือนสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ สำหรับเลขเด่นกำลังวันหรือว่าเลขเด่นวิ่งรูดนะครับประจำวันที่ สิบเก้า เดือนสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่น้องเด่นวิ่งรูดหนึ่งวิ่งรูดศูนย์นะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นกันเน้นให้ไปที่วิ่งรูดหนึ่งนะครับพี่น้องใครว่าชอบวิ่งรูดหนึ่งกับไปวิ่งรูดศูนย์เด้อครับพี่น้องเด้อสำหรับจับคู่ชุดเด่นนะครับหนึ่ง ศูนย์ หนึ่งชุดนะครับพี่น้องครับ สำหรับเบิ้ลก็คือหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์นะครับพี่น้องอ่า สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับอย่าลืมเด้อวิ่งรูดหนึ่งนะครับพี่น้องเด้อสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่มีทุนหลายนะครับก็สามารถนำไปเล่นสิบเก้าประตูได้คือเก่านะครับพี่น้องเนาะอ่าครับผมสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับวิ่งรูดหนึ่งนะครับพี่น้องอ่าจับคู่ไปที่หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หกแล้วก็ตามมาด้วยหนึ่ง เจ็ดนะครับพี่น้องครับ สำหรับวิ่งรูดศูนย์นะครับพี่น้อง จับคู่ไปที่ ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หกนะครับพี่น้องตามมาด้วยศูนย์ เจ็ดเด้อครับพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องครับอ่ะ สำหรับ อ่า จับคู่วิ่งรูดหนึ่งนะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นกระจอเน้นๆไปที่หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง หกแล้วก็หนึ่ง เจ็ดเด้อครับพี่น้องเด้อสำหรับวิ่งรูดศูนย์นะครับจับคู่จอเน้นๆไปที่ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ดนะครับพี่น้องครับอ่าสำหรับมื้อนี้นะครับ วันที่ สิบเก้า เดือนสี่นะครับเฮามาสรุปแนวทาง อ่าอันดับแรกนะครับก็คือลาวสตาร์ด้วยครับพี่น้องเด้อลาวสตาร์สำหรับตรงกลางนะครับพี่น้องอาเซียนขอนแก่นก็บอกพี่น้องทุกคลิปนะครับกันทุนก็คือหนึ่ง ห้าแล้วก็ศูนย์ ห้านะครับพี่น้องเด้อสำหรับเลขกำลังวันก็คือสอง สาม หก เก้านะครับพี่น้องสอง สาม หก เก้าอ่าสามารถจับมาวิ่งกันได้นะครับพี่น้องอ่าจับมาวิ่งกันได้นะครับก็คือสอง สาม สอง หก สอง เก้านะครับสาม หก สาม เก้าแล้วก็หก เก้าด้วยครับพี่น้องเด้อหรือสีน้ำเลขเด่นวิ่งรูดหนึ่งกับศูนย์นะครับมาจับกับเลขกำลังวันนะครับก็สิได้ไปที่หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ หกแล้วก็ศูนย์ เก้าด้วยครับพี่น้องเด้อสำหรับตัวใดที่ไม่ได้จับก็ มาเบิ่งนะครับ หนึ่ง สองนะครับตัวกันก็คือหนึ่ง สองที่ไม่ได้จับนะครับพี่น้องเนาะที่เซียนขอนแก่นบ่ได้จับให้พี่น้องก็คือหนึ่ง สอง หนึ่ง เก้าเลยครับพี่น้องเด้อแล้วก็วิ่งรูดศูนย์ก็ศูนย์ สองแล้วก็ศูนย์ เก้าเลยครับพี่น้องส่วนศูนย์ สาม ศูนย์ หก จับให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็หนึ่ง สาม หนึ่ง หกก็จับให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่น้องเนาะแต่ว่าเซียนขอนแก่นก็ ตัวกันก็คือ หนึ่ง สองกับหนึ่ง เก้านะครับพี่น้องเด้อส่วนตัวกันศูนย์ก็คือศูนย์ สองกับศูนย์ เก้านะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นก็ถ้าไผได้เบิ่งติดตามนะครับถ้าไผติดตามเซียนขอนแก่นก็สิรู้ว่าเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องเน้นให้ตรงใดนะครับหรือว่าอ่า กันทุนตรงใดนะครับพี่น้องอ่าเซียนขอนแก่นเน้นเน้นให้ไปที่สี่คู่หน้าแล้วก็สี่คู่ท้ายนะครับส่วนตรงกลางค่ะกันทุนนะครับพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องครับอ่ะเราก็มาสรุปผลไปพร้อมกันนะครับวันที่สิบเก้าเดือนสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมาเบิ่งครับนอยแรกหุ้นแรกนะครับ ลาวสตาร์นะครับพี่น้อง บนศูนย์ สอง แปดนะครับพี่น้องศูนย์ สอง แปด ล่าง หก แปดนะครับพี่น้องอ่ะ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ ก็เข้าไปที่วิ่งศูนย์บนนะครับพี่น้องเด้อวิ่งศูนย์บนนะครับ จับคู่นะครับเลขเด่นกำลังวันกับเลขเด่นวิ่งรูดศูนย์ สองนะครับพี่น้องแต่ไปอยู่ข้างหน้าก็ถือว่าบ่เข่านะครับถือว่าเข่าเฉพาะวิ่งศูนย์นะครับพี่น้องเด้ออ่าเขาเฉพาะวิ่งศูนย์จับคู่บ่เข่านะครับพี่น้องเนาะไปอยู่ข้างหน้านะครับพี่น้องอ่าก็ดีใจสำหรับสายวิ่งนะครับพี่น้องเนาะอ่ามาเบิ่งหน่อยรอบ อ่าเฉพาะกิจนะครับพี่น้องเฉพาะกิจก็บนนะครับ แปด สอง หกนะครับล่างสอง สามนะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับวิ่งรูดหนึ่งกับวิ่งรูดศูนย์อ่าบ่มาเนาะครับพี่น้องเนาะแต่ไปเข่าตรง เลขเด่นอ่าเลขกำลังวันเนาะครับพี่น้องเลขกำลังวันวินกันก็คือสองสามแล้วก็สองหกนะครับบนสองหกล่างสองสามนะครับตรงๆเด้อครับพี่น้องไผตามเซียนขอนแก่นที่ตามที่เซียนขอนแก่นจับคู่ให้กะได้เฮเนาะครับพี่น้องเนาะเด้งบนล่างนะครับเฉพาะกิจนะครับสองหกบนสองสามล่างนะครับพี่น้องตรงๆเด้อครับพี่น้องอ่ะดีใจน้ำพี่น้อง เอฟ ซี คือเก่านะครับพี่น้องดีใจน้ำ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับติดตามแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องครับอ่ะเฮากลับมาเบิ่งกันต่อตามกันต่อสำหรับอ่ะสำหรับนอยรอบพิเศษนะครับพี่น้องเนาะ รอยนอยรอบพิเศษบน แปด แปด สองล่างเจ็ด เจ็ดนะครับมือนี้แนวทางของเซียนขอนแก่นนอยรอบพิเศษหลุดนะครับพี่น้องหลุดครับผมต้องขอโทษพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งช่องเด้อหลุดครับพี่น้องนอยรอบพิเศษอ่ะ เฮาก็มาทำกันต่อนอยรอบปกตินะครับพี่น้อง บน ห้า เก้า สองล่างสาม แปดนะครับพี่น้อง แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับเลขเด่นวิ่งรูดหลุดไปนะครับพี่น้องเนาะหลุดไปแต่กลับมาเข่าเลข กำลังวันนะครับจับวินกันนะครับ สองเก้านะครับมาเก้าสองเด้อครับพี่น้องอ่ะถ้าไปตามเซียนขอนแก่นก็ได้เฮคือเก่านะครับพี่น้อง อ่าน้อยรอบปกตินะครับก็ได้เฮนะครับเก้าสองสองเก้าเด้อครับพี่น้องอ่ะแนวทางของเซียนขอนแก่นไปตามก็ได้นะครับได้เฮนะครับพี่น้องเด้อ สำหรับจับคู่ เลข กำลังวันนะครับเลขกำลังวันนะครับวิ่นกันนะครับพี่น้องครับอ่ะเข้ากับมาตามกันต่อน้อยรอบ วี ไอ พี นะครับพี่น้อง อ่ะต้องขอโทษพ่อพ่อแม่แม่นะครับเออเซียนขอนแก่นกัน <coughs> อ่ะต้องขอโทษนะครับผมอ่ะ น้อยรอบ วี ไอ พี นะครับพี่น้องบน นะครับศูนย์ หนึ่ง เจ็ด <coughs> ล่าง ศูนย์ หนึ่งนะครับพี่น้องแนวทางของเซียนขอนแก่นก็เข้าไปที่วิ่ง หนึ่งบนวิ่งศูนย์บนนะครับแล้วก็วิ่ง ศูนย์ล่างวิ่ง หนึ่งล่างนะครับพี่น้องอ่าสำหรับสายวิ่งนะครับพี่น้องเข้าวิ่งหนึ่งบนเข้าวิ่งหนึ่งล่างเข้าวิ่งหนึ่งอ่าศูนย์บนวิ่งศูนย์ล่างนะครับพี่น้องอ่าสรุปแล้วจับคู่นะครับจับคู่บน อ่าวิ่งรูดหนึ่งหรือว่าจับคู่ไปที่หนึ่งเจ็ด ตรงตรงเด้อครับพี่น้อง สำหรับ วี ไอ พี นะครับพี่น้องครับสำหรับ วี ไอ พี เข้าไปที่บนนะครับเข้าวิ่งศูนย์วิ่งหนึ่งบนแล้วก็จับคู่จอเน้นๆไปที่ หนึ่งเจ็ดตรงๆนะครับพี่น้องแล้วก็ล่างก็ศูนย์ หนึ่งตรงๆคือกันนะครับพี่น้องเนาะอ่าดีใจนะพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งช่องเด้อครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นงวดประจำวันที่หนึ่งอ่าสิบ เก้าเดือนสี่นะครับเนาะครับอ่าสิบเก้าเดือนสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วี ไอ พี บนศูนย์ หนึ่ง เจ็ดล่างศูนย์ หนึ่งเข่าบนเข่าล่างเลยครับพี่น้องอ่ะก็ดีใจนะ เอฟ ซี คือเก่านะครับพี่น้องดีใจนะ เอฟ ซี ทางช่องของเฮานะครับพี่น้องเนาะอ่ะถ้าสูตรเฮาเดินดีเฮาก็ได้เฮนะครับพี่น้องเนาะสำหรับอ่า ไปติดตามแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับอ่ะก็ดีใจนำพี่น้องคือเก่านะครับอ่าเซียนขอนแก่นก็ดีใจนำเด้อครับอ่าก่อนอื่นนะครับอ่าเราก็มาตามกันต่อนะครับ ก่อนสี่วางแนวทางวันที่ ยี่สิบ นะครับเราก็มาสรุปผลลาวพัฒนานะครับพี่น้องอ่าสำหรับจันทร์พุธศุกร์นะครับสามารถนำไปเล่นลาวพัฒนาได้คือเก่าเด้อครับพี่น้องเด้อสำหรับอ่า เอฟ ซี ทางช่อง บี ที Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องเฮากับเบิ่งไปพร้อมๆกันครับลาวพัฒนานะครับพี่น้องบน สองเจ็ดหนึ่ง ล่าง สี่สอง นะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องก็เข้าไปที่วิ่งหนึ่งบนนะครับพี่น้อง จับคู่นะครับหนึ่งเจ็ดเน้นๆนะครับมาเจ็ดหนึ่งนะครับสำหรับลาวพัฒนานะครับพี่น้อง จอเน้นๆไปที่หนึ่งเจ็ดมาเจ็ดหนึ่งเข้าวิ่งหนึ่งบนวิ่งหนึ่งบนนะครับพี่น้อง มาหนึ่งเจ็ดนะครับมาเจ็ดหนึ่งนะครับจอเน้นๆไปที่หนึ่งเจ็ดมาเจ็ดหนึ่งนะครับก็ดีใจนำ เอฟ ซี ทางช่องเด้อครับพี่น้อง <coughs> สำหรับมื้อนี้นะครับก็เฮงๆปังๆคือเก่านะครับพี่น้องเนาะอ่ะ สำหรับมื้อนี้นะครับพี่น้องก็ดีใจนำ เอฟ ซี ทางช่องนะครับอ่ะ ที่ ตามแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับก็ดีใจนะ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อครับพี่น้องเด้อสำหรับไผนะครับอาจารย์หรือว่า เอฟ ซี ทั้งช่องนะครับ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ท่านใดที่ว่า <coughs> ท่านใดติดตามนะครับก็อย่าลืมกดติดตามเซียนขอนแก่นไว้เด้อครับพี่น้องเพื่อที่จะได้รับแนวทางดีๆเลขเด็ดๆหวยดังๆจากทางช่อง บี ที Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นเด้อครับพี่น้องเด้ออ่ะ เฮาก็มาตามกันต่อครับสำหรับแนวทางวันที่ยี่สิบนะครับพี่น้อง <coughs> ต้องขอโทษพ่อๆนะครับแม่ๆเด้อทางช่องนะครับน้องเด้อ <coughs> วันที่ยี่สิบเดือนสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับมาเบิ่งครับพี่น้องเบิ่งไปพร้อมๆกันแล้วก็พิจารณาก่อนลงทุนเด้อครับชอบกระจัดขัดก็ผ่านนะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นบ่ได้บังคับพี่น้องนะครับพี่น้องก็เสนอเป็นแค่แนวทางให้กับพี่กับน้องนะครับเพื่อที่จะได้ไปนำไปตัดสินใจหรือไปพิจารณาเบิ่งนะครับพี่น้องครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับหรือว่าถัดไปเนาะครับพี่น้องเนาะอ่ะ <coughs> มาเบิ่งครับวิ่งรูด เลขเด่นวิ่งรูดประจำวันที่ยี่สิบเดือนสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับวิ่งรูดเก้าวิ่งรูดแปดนะครับ เซียนขอนแก่นกันเน้นให้ไปที่วิ่งรูดเก้าเด้อครับพี่น้องเด้อไปบ่ชอบวิ่งรูดเก้าค่ะไปวิ่งรูดแปดนะครับพี่น้อง สำหรับเซียนขอนแก่นกันเน้นให้ไปที่วิ่งรูดเก้านะครับจับคู่ชุดเด่นนะครับก็คือแปดก็คือเก้าแปดหนึ่งชุดนะครับส่วนเบิ้ลก็คือเก้าเก้าแปดแปดเด้อครับพี่น้องเด้อสำหรับสายวิ่งสายรูดเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูดแปดนะครับพี่น้องเอ้ยวิ่งรูดเก้านะครับพี่น้องอ่าสำหรับท่านใดที่มีทุนเยอะก็สามารถนำไปเล่นสิบเก้าประตูได้เหมือนเดิมนะครับพี่น้องครับสำหรับวิ่งรูดเก้านะครับจับคู่ไปที่นะครับพี่น้องวิ่งรูดเก้าจับคู่ไปที่เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่แล้วก็เก้าห้านะครับพี่น้องครับอ่ะสำหรับวิ่งรูดแปดนะครับพี่น้องจับคู่วิ่งรูดแปดจับคู่ไปที่แแปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม แปด สี่ แล้วก็ตามมาด้วย แปด ห้า นะครับพี่น้องครับ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นเด้อครับจอเน้นๆครับพี่น้องจอเน้นๆไปที่ วิ่งรูดเก้านะครับพี่น้องจอเน้นๆไปที่ เดี๋ยวเซียนขอนแก่นนะครับเน้นให้แล้วก็สิขึ้นหน้าจอให้พี่น้องพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางช่องแคปหน้าจอคือเก่านะครับพี่น้องเตรียมแคปหน้าจอเด้อครับพี่น้องเตรียมแคปหน้าจอสำหรับวิ่งรูดเก้านะครับจอเน้นๆไปที่ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สี่ แล้วก็ เก้า ห้า นะครับพี่น้องครับ ส่วนวิ่งรูดแปดนะครับ อ่าเซียนขอนแก่นกับจอเน้นๆไปที่ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สี่ แล้วก็ แปด ห้า นะครับพี่น้องครับ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นกันเน้นให้ไปสี่คู่หน้าแล้วก็สี่คู่ท้ายนะครับส่วนตรงกลางเด้อครับพี่น้องตรงกลางก็คือ เก้า สาม แปด สาม กันทุนนะครับพี่น้องกันทุนไว้เด้อครับพี่น้องสำหรับเลขกำลังวันนะครับประจำวันที่ยี่สิบนะครับเลขกำลังวันประจำวันที่ยี่สิบบ่แม่นเลขเด่นวิ่งรูดนะครับเป็นเลขเด่นอ่าเป็นเลขกำลังวันนะครับพี่น้องส่วนเลขเดส่วนเลขเด่นวิ่งรูดก็คือเก้ากับแปดนะครับเลขเด่นวิ่งรูดก็คือเก้ากับแปดส่วนเลขกำลังวันก็คือศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ดนะครับพี่น้องอ่าศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ดนะครับพี่น้องสามารถนำไปวิ่งกันได้ก็สิได้ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด ห้า เจ็ดนะครับพี่น้องอ่าสำหรับวิ่งกันเนาะครับพี่น้องเนาะสำหรับอ่าท่านใดที่ชอบอ่าเลขเด่นวิ่งรูด อ่านะครับมาจับคู่กับเลขกำลังวันก็จะได้ไปที่ เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า ห้า เก้า เจ็ดนะครับส่วน จับคู่ วิ่งรูดแปดมาจับคู่กับเลขกำลังวันนะครับก็จะได้เป็นที่ แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า แล้วก็ แปด เจ็ดนะครับพี่น้องอ่า สำหรับตัวกันนะครับก็คือ เก้า ศูนย์ กับ เก้า เจ็ด นะครับแล้วก็ส่วนวิ่งรูดแปดกับตัวกันก็คือ แปด ศูนย์ แปด เจ็ด นะครับพี่น้องอ่าตัวกันก็คือ แปด ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด แล้วก็ เก้า สาม แปด เจ็ด เอ้ย เก้า สาม แปด สาม นะครับพี่น้องครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับแคปหน้าจอครับพี่น้องเตรียมแคปหน้าจอเด้อครับอ่า แคปหน้าจอครับอ่าสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับพี่น้องที่อยากจะให้กำลังใจเซียนขอนแก่นนะครับก็เข้าไปในช่อง YouTube พิมพ์ภาษาไทยนะครับบอยไม้สระอีทอทหารสระอีนะครับใส่จุดแล้วก็จิ้มเข้าไปเลยเด้อครับพี่น้องเด้อจิ้มเข้าไปแล้วก็สิไปพ่ออ่า โปรไฟล์ของเซียนขอนแก่นนะครับสวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินนะครับสวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินเท่านั้นนะครับจิ้มเข้าไปโลดครับพี่น้องจิ้มเข้าไปแล้วก็สิไปอ่า เจอนะครับรูปโปรไฟล์แล้วก็มันก็จะเด้งขึ้นมาให้พี่น้องกดติดตามนะครับอย่าลืมเลยครับพี่น้องเด้อกดติดตามเอาไว้นะครับเพื่อที่จะได้รับแนวทางดีๆเลขเด็ดๆหวยดังๆจากทางช่อง บี ที Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องอ่ะแคปหน้าจอครับพี่น้องเลขเด่นกำลังวันหรือว่าเลขกำลังวันก็คือศูนย์ หนึ่ หนึ่ง ห้า เจ็ด วินจับวินก็คือ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด แล้วก็ ห้า เจ็ด นะครับพี่น้องอ่ะพี่น้องก็คงสิเข้าใจนะครับสำหรับ เอฟ ซี เก่านะครับ ก็คงสิเข้าใจดีนะครับว่าเซียนขอนแก่นเน้นตรงใดนะครับอ่ากันทุนตรงไหนส่วน เอฟ ซี ใหม่นะครับบ่ทันได้รู้ค่ะ เบิ่งให้จบคลิปเด้อครับพี่น้องเด้อเบิ่งให้จบคลิปแล้วก็สิได้เข้าใจนะครับพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ใหม่นะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทั้งช่องที่เข้ามารับแนวทางมาเบิ่งแนวทางกับเซียนขอนแก่นนะครับก็ขอให้ พ่อพ่อแม่แม่พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทั้งช่อง มีสุขภาพแข็งแรงนะครับอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเฮงๆปังๆไปด้วยกันสำหรับหุ้นนอยรวมงวดประจำวันที่ ยี่สิบ นะครับพี่น้องงวดประจำวันที่ ยี่สิบ เดือนสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้นะครับเซียนขอนแก่นกสิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่เดินทางนะครับ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับทั้งไปและกลับนะครับพี่น้องก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับสำหรับเซียนขอนแก่นก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ครับ เซียนขอนแก่นก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ